สวัสดีครับพบกับไอซ์นะครับวันนี้เรามีการออกบทวิเคราะห์อัปเกรดตัว TISCO ด้วยนะครับซึ่งเราได้มุมมองเชิงบวกสำหรับการประชุมนักวิเคราะห์ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับไอซ์เชิญเลยครับ
ครับ ฮะ ครับก็วันศุกร์ไป Analyst Meeting กับ TISCO มานะครับก็ รวมๆที่ Management Guidance มาต่างๆแล้วก็ View เนี่ยผมมองเป็นบวก
ครับ
นะครับข้อมูล ใหม่ๆเนี่ยก็มีอยู่ 3-4 อันนะครับว่าผมสรุปคร่าวๆอย่างนี้ก็คือว่า
อ่า
Management ได้มองว่า coverage ปัจจุบัน 196% เนี่ยพอ
อืม
นะครับที่น่าจะไม่ต้องแบบเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
อืม
196 นี่คือเยอะจริงๆก็เยอะสุดในกลุ่มแบงก์แล้วแหละนะครับแล้วก็
อืม
NPL คงค่อยๆขึ้นนิดหน่อย
ครับ
นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นน่ากลัวมากนะครับ Management ก็บอกว่าสถานการณ์ณวันนี้จริงๆก็ดีกว่าที่เขาเคยประเมินไว้เมื่อตอนปิดเมืองหรือตอนอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเทรนด์ของ
อืม ครับ
cost of fund นะครับหรือต้นทุนของเงินทุนเนี่ยก็ยังน่าจะลงต่อได้อีกนะครับเพราะว่าเขาดึงเงินฝากมา
อืม
ทดแทนตัวบอนด์ที่หมดอายุไปซึ่งต้นทุนเงินฝากเนี่ยถูกกว่า
ครับ เงินฝากได้ต่ำมากเลย
ฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ ตัว Capital Tier 1 นะครับที่มีอยู่ TISCO มีอยู่ 18% เนี่ย Management มองว่าเกินพอ
อืม
นะครับสำหรับรับมือวิกฤตรอบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีประเด็น
ครับ
concern เรื่องว่าจะไม่ผ่าน Stress Test นะครับ
อืม
อีกอันหนึ่งที่เซอร์ไพรส์คือการแข่งขันในตลาด Hire Purchase หรือเช่าซื้อรถเนี่ยกลับดูเดือดขึ้น
อืม อืม
ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าจริงๆภาวะแบบนี้เราคิดว่าทุกแบงก์จะ passive
อืม
กลับกลายเป็นว่ามีบางแบงก์ที่ aggressive ในการปล่อย
อืม
loan ตรงนี้ขึ้นมานะครับ
จริงๆผมแชร์อันนี้มันเป็นรถของ TISCO นี่คือเป็นมือหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้ผมแชร์นิดนึงคือผมไปดู
รถมือหนึ่ง ใช่
อันนี้แชร์คืออาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ TISCO โดยตรงนะผมไปดู
ครับ
ยอดขายรถยนต์มือสองเนี่ย
อืม
ในอเมริกาเนี่ย
ครับ
ดีมากเลยนะ
มือสอง
คืออันนี้เป็นอีกอันนึงที่คนเซอร์ไพรส์อันนี้ผมขอโยงพอดีเดี๋ยวผมโยงมาที่เรื่องนี้ให้ฟังคือตอนแรกเนี่ยอุตสาหกรรมโควิดเนี่ยมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์2เรื่อง
อ๋อ ฮะ อืม
เรื่องแรกคือกลุ่มพวกวัสดุก่อสร้าง Home Pro Global Do Home
อ๋อ โอเคคนปรับปรุงบ้านกัน
โหนี่อันนี้คือดีหมดเลยถูกไหมอันนี้คือเป็นเรื่องที่เราเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอวิกฤตแบบนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ธุรกิจแบบนี้มันได้ประโยชน์แล้วอยู่ๆมันกลับขึ้นมาแรงและเร็วมาก
ครับ อืม อ่ะ
อันที่2เนี่ยคือยอดขายบ้าน
อ่ะ
ไม่ใช่คอนโดนะบ้านนะ
ครับ
นี่คือที่เซอร์ไพรส์สำหรับโควิดนะอันที่3แล้วผมเพิ่งรู้เมื่อวานตอนอาทิตย์เนี่ยผมตื่นมาแล้วผมมานั่ง รีวิวเพราะว่าไม่ได้ตามตลาดมาอาทิตย์หนึ่งไงพอดีไปพักร้อนมาผมกลับมานั่งดูเนี่ยอันที่3ที่ถือว่าเซอร์ไพรส์รถยนต์มือ2ในอเมริกาแล้วหุ้นขึ้นมือ2เพราะรู้ไหมครับคนเนี่ยเลี่ยงการเดินทางใน
ครับ อืม ต้องมือสอง เออ
mass transit
อ๋อ
แต่คนไม่ได้มีเงินเยอะมาก
โอเค อืม
แล้วเลยไปหาซื้อรถยนต์มือ2รถยนต์มือ2ปรับตัวขึ้นท่ามกลางโควิด 10%
อ๋อเฮ้ยจริงๆ make sense นะ
แล้วผมใช่แล้วผมกำลังจะ
ไอ
ไอ้ต่อ
ไอเกียรตินาคินน่ะ
ผมกำลังจะโยนมา
โลนเป็นแบงค์เดียวที่ loan นี่โตตั้งแต่ต้นปี
ผมกำลังจะโยงมาที่ตัวนี้แหละแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงตัว KKP แล้วเราโยงทีเดียวแล้วกันแต่ผมกำลังจะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่3นะ
ครับ ครับ เออ
ซึ่งมันบวกขึ้นมาจริงๆนะเดี๋ยวผมเอาตัวเลขมาเปิดให้ดูนะครับอันนี้คืออยากจะแชร์ภาพกว้างๆให้เห็นก่อนว่าอุตสาหกรรมมันมีบวกบ้าง
เออ อ่า
นะครับขออภัยกลับมาที่ TISCO ครับ
เออ อ่ะโอเคก็ รวมๆ paper นี้ผมเป็น outperform rating เหมือนเดิมนะครับแล้วก็
อืม
Tisco ก็ยังชอบสุดในกลุ่มแบงก์อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ปรับ target price ขึ้นนิดหน่อยจาก 80เป็น 84 นะครับเพราะว่าเรามีการปรับ
อืม อืม
earning ในปี 2020 กับ 2021 เนี่ยขึ้นนะครับ 7% แล้วก็
ครับ
10% ตามลำดับ
อืม
2 ส่วนที่เราปรับ earning ขึ้นนะครับ 1 ก็คือว่า ผมปรับตัวการตั้งสำรองเนี่ยลดลงนะครับ
ลง อืม
12% ปีนี้แล้วก็ 29% ปี 2021 นะครับหลักๆก็คือว่า
อืม
NPL เนี่ยเขา
คุมได้
manage ได้ดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะนะครับดังนั้นความจำเป็นในการต้องใส่สำรองเยอะๆเนี่ย
อืม โหไอ้ปรับปีหน้าลง 29% เลยเหรอ
ใช่
เอาแล้วครับ
แต่เดิมที่คิดว่า
สายบูแล้ว
NPL จะโดดขึ้นไปแบบ
อืม
5-6% แต่ว่ากลายเป็นว่าไตรมาส
อ่า
3เนี่ยก็คุมได้เหลือ 2% กว่าเองนะผมคิดว่า
คุมอยู่ อ่า
worst case เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดไปถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เราปรับขึ้นมาก็คือตัว non NII หรือว่าพวกรายได้ค่าธรรมเนียม
อืม อืม
นะครับที่ Tisco เองทำได้ดีกว่าคาดนะครับหลักๆเนี่ยก็มาจากฝั่งตัวบลจ.
ครับ อืม
นะครับที่มีการออกกองใหม่ๆแล้วขายดีค่อนข้างดีนะครับ
เริ่ม perform ได้แล้ว
ส่วนตัวเทรนด์ต่อจากนี้เนี่ย
Q4 เป็นยังไง
<coughs> นะครับ Q4 เนี่ยสิ่งที่น่าจะเห็นคือ 1 คือแม้ว่า NPL จะขึ้นนิดหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่ามันก็มีหลายหลายลูกหนี้ที่เริ่มหมดมาตรการทั้งทุกแบงก์นะครับ
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราน่าจะเห็นก็คือว่าสำรองไม่น่าจะเพิ่มขึ้น
อ่า
นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมี coverage อยู่ 196%
อืมคือยังไงต่อจากนี้ไม่น่าถึงพันแล้วแหละ
ครับ 196% คิดง่ายคือมี
อืม
2 เท่าของ NPL ปัจจุบัน
อืม
นะครับก็ management ก็มองว่าไม่น่าจะต้องเพิ่มขึ้นเร็วๆนี้
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยตัวการกด bottom line ที่โดนกดดันจากตัวการตั้งสำรองเนี่ยน่าจะไม่ได้มี
ครับ
นะครับกับอีกสิ่งหนึ่งที่จะเห็นคือ cost of fund ยังลงอยู่ใน
อืม
Q4 นะครับ
อืม
แม้ว่าไตรมาส 4 เนี่ยเราคาดว่าตัว loan yield เนี่ยหรือว่าการปล่อยสินเชื่อใหม่ๆเนี่ย
อ่า
ดอกเบี้ยอาจจะลดลง
ครับ
นะครับเพราะว่าการแข่งขันในตลาดเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ
ตั้งสำรองลงต้นทุนลงเน็ตออกมาก็น่าจะเอาอยู่
ใช่ ก็มองแล้ว bottom line เนี่ยน่าจะไม่ได้หนีจาก Q3 มากนะครับน่าอยู่ประมาณ
อ่า
1,500 1,600 เหมือนกันนะครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญแล้วก็รอฟังผลเดือนนี้เดือนหน้านะครับก็คือตัว
อ่า
stress test
อ่า
นะครับก็ ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่า Tisco น่าจะผ่านนะครับเพราะว่า1คือ CET1 หรือกองทุนชั้นที่1เขาเนี่ยมันเยอะสุดในกลุ่มแบงค์
อืม
นะครับแล้วก็ NPL เองเนี่ยไตรมาส 3ดูทรงแล้วก็คุมได้
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร management เนี่ยไกลว่าภายใต้ stress test scenario ของ BOT เนี่ย
ผ่าน
มันเขาก็ไม่ได้บอกว่าผ่านคือเขาบอกไม่ได้แต่ว่าเขาบอกมันกระทบไม่เยอะ
อืม อืมซึ่งผมบอกนะ
นะครับ
TISCO ไม่ผ่านนะเอาเกณฑ์เดียวกันนะ <laughs> ไม่น่ามีแบงค์ไหนผ่าน
ไม่น่ามี อันไหนผ่านแล้ว
คือถ้าไม่อย่างนั้นเป็นถ้า TISCO ดูทรงแบบนี้เขาว่า rate 2เท่า NPL คุมได้
ครับ
loan growth โอเคยิวคุมแล้วไอ้ฐานทุน 18% อยู่เนี่ยถ้าไม่ผ่านนะ
ครับ ก็
ไปหมดอะ
ผมว่าไม่มีแบงค์ไหนต้องผ่านแล้วแหละ
ก็ไม่มีแบงค์ไหนผ่าน
ก็คง stress เกินไป
อ่า
นะครับเนี่ยผมคิดว่าถ้าผ่านแล้ว
อืม
BOT เนี่ยไม่น่าจะห้าม เขาจ่ายปันผลนะดังนั้นเนี่ยปันผลเนี่ยคาดหวังได้เนี่ยปีนี้ผมทำ
ปันผล อืม
earning per share เนี่ยที่7.50 บาท
ครับ
นะครับก็คิดว่าจ่าย rate เดิม 80-85% ก็คือประมาณสัก5บาทถึง6 บาทคิดเป็น
ก็ 5บาท อ่า
yield จากราคาปัจจุบันก็ผมว่าก็ใช้ได้ 7-9%
ครับ อ่า
นะครับก็เลยตัวนี้ยังชอบเป็น outperform นะครับ target price ใหม่
ครับ
84 อันนี้ก็ตามที่
อืม
earning ขึ้นแล้วก็มีปรับตัว ราคาเป้าหมายเป็นปลายปีหน้าด้วยกับกลางปีหน้านะครับ
อ่า โอเค นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้ผมบอกนะครับว่าเดี๋ยวอันนี้ผมคือเราพยายามจะเกริ่นมาล่วงหน้าหลายรอบแล้วนะครับว่าจริงๆวันที่4พฤศจิกเนี่ยจะเป็นรอบใหญ่ในการปรับพอร์ตนะครับซึ่งผมเชื่อว่าผมต้องบอกเลยนะว่าหุ้น value
ฮะ อืม ทำไมต้องเป็น4พฤศจิ
เพราะ3พฤศจิกเลือกตั้ง
อ๋อ
ของอเมริกาบนแล้วบนสมมติฐานเรื่องการเมืองเรานิ่งเนี่ยนะครับ
อ๋ออ๋อ ครับ
เราจะมีการปรับพอร์ตครั้งใหญ่เลยนะสำหรับการลงทุนตั้งแต่เดือนปลายเดือนพฤศจิธันวาระหว่าง
อืม
short term rally บอกก่อนนะถ้า
ครับ
short term คือการเมืองเรานิ่งนะผมเชื่อว่า
อืม
flow มันอั้นแล้วผมเชื่อว่าหุ้น
อืม
value เนี่ยจะเริ่มกลับมา perform เมื่อเทียบกับกลุ่ม growth
ครับ
นะครับแล้ว2ตัวนั้นเนี่ยที่ควรจะมีในพอร์ตเนี่ยคือ Tisco กับ AEON อันนี้ผมบอกล่วงหน้าไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมไม่รู้หุ้นจะลงไปตรงไหนนะเรื่องการเมืองจะยกระดับยังไงสภาจะเป็นยังไงผมไม่ทราบแต่ผมบอกว่าถ้าเรื่องการเมืองไทยคุณเห็นเรื่องการเมืองไทยนิ่งเมื่อไหร่แล้วก็4พฤศจิกไบเดนชนะและครองเสียงส่วนมากในสภาสูงได้นะคุณโหลดหุ้น2ตัวนี้เข้าไปในพอร์ต
อืม อืม ครับ อืม อืม
ทาง Tisco และ AEON
ครับ
ส่วนราคาอะไรยังไงว่าอีกทีหนึ่งเพราะเราไม่ทราบว่าเซ็ตมันจะลงไปตรงไหนจริงๆเพราะเราเปิด3
อืม ฮะ
scenario ไปให้แล้วนะครับนั่นก็คือบทกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็เป็น2
ครับ
pick สำหรับตัว value play เพื่อคาดหวังการ rally ของ short term ได้นะครับประมาณนี้นะครับนั่นก็คือตัว Tisco ซึ่งเป็นหนึ่งในหุ้นแนะนำวันนี้ของเรานะครับวันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับ